สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาทำ react ของพี่เนทนะครับเพราะว่าพี่เนทเพิ่งได้ต่อยไปเมื่อคืนนี้เองก็ผลการแข่งขันครับพี่เนทก็เป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ผมก็จะมาวิจารณ์ในคลิปวิดีโอว่าพี่เนทต่อยเป็นยังไงบ้างแล้วก่อนที่ผมจะทำ react นะครับผมขอขอบคุณอองตวนมากๆครับที่เอาวิดีโอที่ผมจะมาทำ react ให้ดูนะครับเพราะว่าผมทำของเวิร์กพอยต์ โดนเรียกลิขสิทธิ์ครับ โอเคครับอย่าไปดู react กันดีกว่าครับโอเคครับยกที่หนึ่งเริ่มครับ นี่ครับพี่เนทก็หาจังหวะพี่ธันก็หาจังหวะอ่าพี่เนทแยบไปหนึ่งทีครับตอนนี้พี่ธันพยายามเดินต่อยหนึ่งสองอ้าวโดนเข้าโกขู่พี่เนททีหนึ่งครับนี่ครับพี่เนทพยายามแยบคืน พี่เนทก็หาจังหวะแยบไปหนึ่งทีอ่าเนี่ยพี่เนทหาจังหวะดึงหลอกครับธันพยายามเดินเข้าหาครับพี่ธันเดินเข้าหาโดนพี่เนทนั่นว่าอ๋อมีพี่ธันมีนั้นนิดหนึ่งครับมีผลักหน้านิดหนึ่งตะกี้นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เกมกีฬามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ โอเคครับกรรมการบอกมาชกใหม่ครับนี่ครับพี่เนทเย็บไปหนึ่งทีพี่ธันก็ป้องกันตัวพี่เนทต่อยหนึ่งสอง พี่ธันเดินเข้าหาต่อยลูกต่อยครับจังหวะโดนเอ้าโดนเต็มๆนะพี่เนทโดนเหมือนกันครับตะกี้นี้ พี่เนทก็พยายามหาจังหวะเพื่อต่อยคู่ต่อสู้อ่าก้มลงมาเพื่อแบบว่าคู่ต่อสู้เดินเร็วแกก็หาจังหวะเพื่อป้องกันตัวไปก่อนครับเพราะว่าเป็นยกแรกๆเราก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนครับ นี่ครับกรรมการก็บอกครั้งที่สองครับว่า พยายามต่อยกันหน่อยครับ นี่ครับพี่เนทก็แยบหนึ่งทีแต่ยังไม่ถึงครับพี่เนทเดินเข้าไปแยบหนึ่งที พี่ธันเดินเร็วมากนะถึงว่าวิ่งเข้าหาตัวแกเลยพี่เนทก็พยายามตั้งรับแบบว่าเพื่อให้โดนอาวุธน้อยที่สุดครับ นี่ครับพี่เนทใส่ไปแล้วหนึ่งสองแล้วก็กอดกันเหมือนเดิม พี่ธันพยายามเดินเข้าหาพี่เนทต่อยท้องไปหนึ่งทีแยบไปแยบงูต่างคนต่างใส่แล้วครับตอนนี้ พี่เนทต่อยไปสามหมัดครับอืมพี่ธันก็โต้มาหมัดหนึ่ง อ่า หาจังหวะครับพี่เนทพยายามหาจังหวะ แยบไปหนึ่งที่ต่อยหนึ่งสองสามครับโอ้โหเต็มครับเต็มหน้าครับเซเซมีเซมีเซพี่ธันก็จะเอาคืนพี่ธันจะเอาคืนได้หรือเปล่าเอายังเอาคืนไม่ได้ครับพี่ธันคือว่า วิ่งเข้าหาพี่เนทเร็วเกินแบบว่าไม่มีจังหวะต่อยเลยครับ นี่ครับพี่เนทพยายามเดินต่อยหนึ่งสองสามโอ้โหเต็มเต็มหน้าเลยครับจังหวะตะกี้นี้ครับพี่ธันจะเอาคืนได้หรือเปล่าพี่ธันจะเอาคืนได้เปล่าพยายามเดินเข้าหาโดนพี่เนทต่อยไปหนึ่งที หนึ่งสองสามโอ้โหเอารัวรัวพี่เนทรัวแล้วครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโดนหมัดเต็มเต็มเลยโอ้โหโดนจังหวะนี้ครับเหมือนจะเป็นจังหวะเสียหลักหรือเปล่านะแต่ก็มีมีจังหวะโดนหมัดว่าเหมือนมาเมาด้วยครับ พี่ธันก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ พยายามต่อยแต่ตอนนี้อาการยังเมาอยู่หรือเปล่าเมาอยู่หรือเปล่าพี่เนทก็พยายามรัวหมัดใส่ครับเอ้าต่างคนต่างรัวหมัดแล้วอ่าพี่เนทก็หาจังหวะแบบซ่อนใต้ปีกภาษาไก่คือมุดใต้ปีก มึงพี่เนทต่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองอืมพี่เนทก็คือว่าการ footwork ของพี่เนทแบบว่าใช้จังหวะหัวได้ดีมากครับ นี่ครับพยายามล้วงหมัด เข้าไปพี่ธันก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมต่อยนุ่นโอ้จังหวะนี้โดนครับพี่ธันโดนจะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าอ่ากรรมการแยกก่อนครับเฮ้ย มีจังหวะแบบว่ากรรมการห้ามไม่ขาดนิดหนึ่งครับ มาครับพี่เนทพยายามเดินต่อยท้องขึ้นหน้าต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้องขึ้นหน้าพี่ธันก็บอกมาดิน้องมาดิน้องพี่ก็เดินเข้าพี่ธันก็พยายามเดินเข้าบวกเหมือนเดิมครับอ่าหมดยกที่หนึ่งครับผมยกนี้ครับต่อยกันได้มันมากๆครับแต่จะมีประมาณ สองถึงสาม จังหวะที่พี่เนทแบบว่าออกหมัดแบบว่าจังๆเลยคือว่าต่อยหนึ่ง สองฮุกปักต่อยหนึ่ง สองฮุกปักพี่ธันโดนทีเนื้อหน้าหงายเลยแต่จังหวะต้นยกคือว่าพี่เนทแกใช้จังหวะหลบแบบว่าก้มหลบอย่างเงี้ยให้พี่ธันเดินเข้ามาแล้วแกลุกก้มหลบอย่างเงี้ยมันก็จะมีจังหวะที่พี่ธันต่อยเข้าหน้าพี่เนทบ้างนะแต่ยกนี้ครับการออกหมัดแบบว่าจัดแจ้งออกหมัดแล้วมีอาการเนี่ยยกนี้พี่เนททำได้ดีมากครับคือว่าออกจังหวะอย่างที่ผมพูดอะต่อยหนึ่ง สองฮุกหนึ่ง สองฮุกพี่ธันโดนเข้าไปถึงแบบว่ามีอาการแบบเป๋แบบเมาเลยครับก็ยกหนึ่งก็ดูกันง่ายๆครับยกหนึ่งก็พี่เนทเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับก็เราดูยกสองครับว่าพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายจะแก้เกมยังไงแต่ตอนนั้นผมก็อยู่ที่มุมพี่เนทแหละผมก็ให้พี่เนทตั้งสมาธิตั้งสติดีๆพยายามไม่มั่วถ้าเกิดมั่วแล้วเราจะหมดเองเงี้ยมันก็จะเสียแรงเปล่าครับก็รอดูยกสองว่าจะเป็นยังไงครับยกที่สองมาแล้วครับ นี่ครับกรรมการก็รอเสียงระฆังครับระฆังมาแล้วครับรอดูว่าพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายจะแก้เกมมาเป็นยังไงครับ นี่ครับพี่เนทก็หาจังหวะเหมือนเดิมครับพยายามตั้งรับแยบไปหนึ่งทีพี่ธันก็พยายามเดินเก่งเข้ามาหาเพื่อว่าจะหวังบวกอย่างเดียวหวังบวกอย่างเดียวพยายามเดินเข้าแต่ยังต่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับนี่ก็อ้าวต่อยโดนหน้าพี่เนทหนึ่งทีพี่เนทก็พยายามหาจังหวะหลบหมัดครับ ต่างคนก็แลกหมัดพี่เนทต่อยท้องเป็นสองทีพี่ธันก็พยายามสาวหมัดใส่เหมือนกันครับนี่ครับใส่ไปเลยครับปักปักไปเลยครับอืม มาเลยครับพยายามก้มลงไปโดนพี่ธันต่อยนิดหนึ่งนะจังหวะกี้นี้ครับเอาใหม่ครับต่างคนต้องพี่เนทต่อยท้องไปพี่ธันก็พยายามสวนหน้าบ้างต่างคนก็มันยังต่อยกันไม่ค่อยแบบว่าเต็มร้อยอะไรครับเพราะว่าพี่ธันเดินเข้าเร็วแล้วพี่เนทก้มหลบพอดีครับมันก็เป็นจังหวะการป้องกันตัวของแต่ละคนครับ นี่ครับพี่เนทลงต่อยท้องขึ้นหน้าได้สวยครับ พี่ธันก็พยายามจะต่อยได้หรือเปล่าต่างคนก็ยังต่อยไม่โดนครับ พี่เนทก็ทุบไปหนึ่งทีพยายามล้วงท้องกันอ่าพี่ธันต่อยโดนแล้วครับจังหวะตะกี้นี้ครับ อ่าก็สาวท้องกันทั้งคู่ครับปูปูท้องกันเลยนะ มาพี่ธันใส่หัวนิดหนึ่งเป็นไรหรือเปล่าครับ พี่เนทพยายามยับไปหนึ่งทีต่อยท้องสวยครับต่อยท้องสวยครับพี่ธันก็ต่อยท้องขึ้นพี่ธันก็พยายามต่อยท้องขึ้นอ้าวพี่เนทรัวแล้ว มาอืมเอาต่างคนต่างต่อยยังไม่โดนเท่าไหร่ครับจังหวะตะกี้นี้ครับ เอาครับ พี่เนทพยายามเดินเข้าหาแยบไปแต่ว่ายังไม่ต่อย แยบไปก็ไม่โดนเท่าไหร่อ่ะพี่เนทพยายามทุบท้องพี่ธันก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมต่อยไปว่าวไปนับจังหวะกี้นี้ พี่ธันลงท้องทีหนึ่ง พี่ธันต่อยหน้าพี่เนทเป็นไงพี่เนทเป็นไงพี่เนทก็แยบคืนโอ้โหจังหวะต่อยแล้วฮุกครับสวยครับจังหวะกี้นี้แล้วก็โดนพี่ธันลงท้องสองที มาใหม่พี่เนทก็พยายามก้มลงไปนิดนึงเพื่อว่าหาจังหวะต่อยท้องขึ้นหน้าต่อยหน้าพี่ธันก็สาวหมัดแล้วครับ แต่ว่าจังหวะนี้มันเป็นการต่อยใกล้ ต่อยระยะใกล้ก็หาจังหวะต่อยกันแบบว่าไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ สาวกันมันมากครับนี่ครับพยายามอัดอัปคัตขึ้น อัปคัตท้องโอ้โหพี่ธันก็รัวท้องเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างเป๋เหมือนกันทั้งคู่ครับ ไม่รู้ว่าหมดแรงหรือว่าโดนหมัดครับจังหวะนี้ครับ อ่ากรรมการก็บอกอย่ากดไอเราก็บอกอีกฝั่งหนึ่งก็อย่าก้ม เอาไม้พี่เนทลงไปต่อยท้องขึ้นหน้าต่อยหน้าอีกทีหนึ่ง แต่จังหวะนี้พี่เนทเหมือนจะลอยๆหมดหรือเปล่าอ้าวอ้าวอ้าวกรรมการห้ามเหมือนว่าห้ามไม่ค่อยขาดคือว่าห้ามต้องแยกไกลๆครับ นักมวยตอนนั้นจังหวะอ้าว จังหวะนี้ครับ พี่เนทเข้าไปแล้วโดนผลักครับไม่เป็นไรครับเรามีน้ำใจนักกีฬาครับเราก็ ให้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 เกียรติกันเหมือนเดิมครับนี่ครับ ไม่ยำเดินเข้าหาเหมือนเดิมพี่เนทบอกมาสิพี่มาสิพี่ต่อยท้องไปทีหนึ่งพี่ธันก็พยายามต่อยหน้าพี่เนทก็ต่อยหน้าเหมือนเดิม เอาแล้วอือหือ ถือว่าต่อยโอ้ จังหวะจะไป จังหวะจะไปบล็อกพอดีพี่เนทลื่นล้มครับหมดยกที่สองครับยกนี้ครับพี่ธันแก้เกมมาเดินเร็วเหมือนเดิมยกแรกแกก็เดินเร็วยกที่สองแกก็เดินเร็วมาเหมือนเดิมแต่พี่เนทถอย พี่เนทเขาไม่ได้ถอยแบบว่าตั้งรับอย่างนี้พี่เนทแกถอยแล้วแกเอาแบบว่าเอาหัวลงอ่ะเอาหัวลงแบบว่าซุกใต้ปีกอย่างเงี้ยซุกใต้ปีกแล้วแกพยายามต่อยท้องต่อยหน้าแต่จังหวะของยกที่สองเนี่ยพี่ธันทำได้ดีกว่า ได้ออกลูกทรงแข็งแรงแต่ก็ไม่ได้แข็งแรงกว่ากันมากครับแต่แค่ว่า มัน ต่อยผิดซะส่วนใหญ่ ทั้งสองคนเลยอย่างพี่เนทก็มีจังหวะลงท้องขึ้นหน้าแล้วจังหวะต่อไปแกก็ต่อยวืบมันก็ทำให้แกเสียแรงอย่างพี่ธันก็เดินเข้าต่อยแต่พี่เนทอ่ะแกหัวต่ำแกหัวต่ำแกแบบว่าพยายามหลบหมัดพี่ธันก็ต่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ยกนี้สูสีมากครับก็ออกใครก็ได้นะยกที่สองเนี่ยแต่ก็พี่เนทปลายยกมาล้มปัวเปียนิดหนึ่งก็จะออกอาการเหมือนหมดแรงก็ยกที่สองนี้พี่ธันมีสิทธิ์ชนะได้นิดๆนะเพราะว่าจังหวะจะหมดยกพอดีพี่เนทเข้าไปแยบปุ๊บ แล้วจังหวะลื่นไงจังหวะลื่นหรือหมดแรงก็ไม่รู้นะก้มลงไปแบบว่าสุดพอดีครับแล้วก็หมดยกพอดีครับยกนี้ก็ต่อยกันมันครับแต่ก็ รอดูว่ายกที่สามพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งจะแก้เกมมาเป็นยังไงครับแต่สำหรับตัวผมก็อยู่ในมุมของพี่เนทอยู่แล้วผมก็พยายามบอกว่าพี่เนทครับเราอย่ามั่วเราพยายามตั้งสมาธิดีๆพยายามแยบเข้าไปต่อยแยบเข้าไปต่อยแล้วยกที่สองครับพี่เนทแกไปเน้นลำตัวเยอะเกินไปครับคือว่าต่อยลำตัวแกก็สาวแต่ลำตัวแกไม่ค่อยขึ้นหน้าเลยหมัดแยบอะหมัดแยบอะแยบได้สวยแต่ลงตัวปุ๊บน่าจะขึ้นหน้าแต่แกไม่ขึ้นครับแกไปปุ๊บแล้วแกลงท้องลงท้องเลยแต่ยกที่สามผมได้ไปสะกิดลีโอบอกว่าลีโอพยายามบอกพี่เนทนะให้ต่อยหน้าเยอะๆอย่าไปลงท้องไม่ต้องลงท้องแล้วให้ต่อยหน้าให้ต่อยเป้าแบบว่าเป้ากรรมการเห็นได้ชัดเขาได้ให้คะแนนง่ายๆพอยกที่สองพี่เนทลงลำตัวมากเกินไปมาครับยกที่สามเริ่มครับรอดูว่า พี่เลี้ยงแก้เกมแล้วนักมวยจะทำได้หรือเปล่าครับมาครับ ยกนี้เป็นยกชิงดำครับพูดง่ายๆครับใครทำดีก็มีสิทธิ์ชนะครับพี่เนทต่อยหนึ่งสองฮุกไปครับพี่ธันก็พยายามล้วงลำตัวล้วงลำตัวล้วงลำตัวพี่เนทแล้วพี่เนทก็พยายามโต้คืนเหมือนกันเอาพี่ธันเดินต่อยไปสามหมัดโดนหมัดหนึ่งแต่ก็พยายามต่อยได้ดีมากครับพี่ธัน พี่เนทก็หาจังหวะตั้งรับ จะออกหมัดหรือเปล่ารอดูสังเกตดีๆพี่เนทต่อยหนึ่งสองไปหนึ่งสองไปลงลำท้องอ่ะใส่กันแล้วใส่ลำท้องกันแล้วใส่หน้าใส่ท้องของพี่เนทต่อยท้อง พี่ธันก็ล้วงท้องเหมือนกันต่างคนต่างจับคอแล้วก็ใส่ท้องกันเลยครับ อือ กรรมการก็พยายามบอกว่าอย่าอย่าล้างลำคอเข้ามาต่อยกันทั้งคู่ครับนี่กรรมการเตือนแล้วครับทั้งคู่เลยครับ ก็รอดูว่าพี่เนทจะต่อยแล้วหน้าอาต่อยครับเดินเข้าไปทุบท้องต่อยหน้าสวยครับจังหวะสกี้นี้พี่เนทก็ล้วงหมัดพยายามพี่ธันก็ต่อยท้องพี่เนทก็พยายามผลักออกไปเพื่อต่อยนี่ครับ อืมบวกหมัดกันแล้วครับ อ่านี่ครับก็ จังหวะนี้สวยครับคือว่าเขาก้มลงมาแล้วก็ชูมือว่าแบบว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่กด นี่ครับก็สาวหมัดเหมือนเดิม สาวหมัดใส่พี่ธันต่อยท้องสองหมัดพี่เนทก็พยายามบวกขึ้นหน้า อ่าก็ตอนนี้ก็ยังสูสีกันอยู่นะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงครับพี่เนทก็พยายามเดินเข้าหาต่อยท้องขึ้นหน้าต่อยท้องขึ้นหน้าอ้าวโหพี่พี่ธันจังหวะนี้ครับก้มลงไปครับแล้วจังหวะที่พี่เนทเทิร์นนิดหนึ่งครับแล้วก็ล้มคุกเข่าไปครับ ไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่ากรรมการก็เตือนพี่เนทนิดหนึ่งนะออกจังหวะลูกกดไปครับ แล้วกรรมการก็บอกพี่ธันให้แบบว่าให้ชูหัวขึ้นนิดหนึ่งพี่เนทโจมตีแล้วครับหนึ่งสองทุบตัวต่อยหน้าทุบตัวต่อยหน้า นี่ครับ พี่ธันก็พยายามโต้ท้องเหมือนเดิม เอาแล้วพยายามหาจังหวะต่างคนต่างหมดแรงหรือเปล่าพี่ธันไหวหรือเปล่าทำไมก้มขนาดนั้น พี่ธันจะไหวหรือเปล่าครับออกอาการแล้วช่วงนี้พี่กลางยกสามพี่ธันออกอาการแล้วครับจะไหวหรือเปล่าพี่เนทก็จะไหวหรือเปล่า ต่างคนต่างหมดแรง นี่ครับพี่เนทก็มาเข้ามาใส่ใส่หมัดไป อือหือผมว่าเก่งมากนะขนาดขนาดดูแล้วนะนี่ครับพี่เนทได้จังหวะนี้ครับล้วงท้องแล้วก็พี่ธัน ตอนนี้คือพี่ธัน พี่เนทจับไปทางไหนก็ไปหมดเลยครับหมดแรงนี่หมดน่าจะหมดแรงแหละ พี่เนทล้วงท้องขึ้นหน้าล้วงท้องล้วงท้องอืมจังหวะนี้ครับทำได้สวยครับ ตอนนี้ครับพี่ธันไม่ค่อยออกหมัดเลยครับยืนให้พี่เนทต่อยอย่างเดียวครับ นี่ครับพี่เนทก็พยายามต่อยต่อยได้เหมือนกันแต่ก็ต่อยได้ยังไม่ยังไม่ดีมากเท่าไหร่ อ่าพี่ธันก็หมดพี่เนทก็หมดแล้วอยู่ที่หัวใจกันแล้วว่าใครจะใครจะดีกว่ากัน เออเออเอาใส่กันเออมาดิ มาดิอ่าพี่เนทก็ ต่างคนต่างหาจังหวะ <laughs> เพื่อจะต่อยแต่ตอนนี้หาจังหวะเพื่อให้อยู่ครบยกอ่าหมดยกที่สามครับยกนี้ครับพี่เนทก็พยายามออกไปต่อยหน้าอย่าโอเคป่ะ พี่เลี้ยงพยายามบอกว่าอย่าไปต่อยจุดเดิมพยายามต่อยปั๊บเปลี่ยนจุดบ้างแบบว่าให้กรรมการเห็นได้ชัดเพราะว่าถ้าเกิดพี่เนทต่อยลำตัวแล้วแบบว่าต่อยเข้าลำตัวปุ๊บแล้วลำตัวไม่ค่อยมีอาการเราควรเปลี่ยนขึ้นหน้าเลยยกนี้พี่เนทก็ทำได้ดีครับพยายามแยบไปแล้วก็ลงท้องแล้วก็ขึ้นหน้าพี่ธันก็จะหาจังหวะเข้ามาต่อยแต่พี่ธันอ่ะจังหวะที่แกเดินเข้ามาแล้วแกเข้ามาต่อยอ่ะต่อยพี่เนทไม่ค่อยโดนครับเพราะว่าเหมือนว่าการยืนแบบว่ายืนการเข้ามวยเงี้ยมันมันอ่อนปูเปี้ยกันทั้งสองฝั่งเลยครับก็ ก็รอดูที่กรรมการครับแต่ผมก็มั่นใจในตัวนักมวยผมมากนะว่า พี่เนทต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอนครับเพราะว่าพี่เนทออกหมัดเข้าเป้ากว่าแล้วอาการยกที่สามพี่เนทดีกว่าถึงแม้อาการยกที่สองพี่เนทจะเสียเสียต้นปลายยกสองอ่ะแต่ยกที่สามพี่เนทกลับมาเป็นเหมือนว่าอีกคนหนึ่งอ่ะคือว่าพลิกมาคือเหมือนมันจะคืนสติกลับมาได้หรือว่า หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนที่ผมเป็นพี่เลี้ยงที่ยกถาดให้ข้างล่างเนี่ยผมก็พยายามบอกอองตวนกับลีโอแล้วก็พี่นุ๊กบอกว่าพี่ ยกที่สามนะถ้าเกิดเราต่อยเหมือนยกสองเราแพ้แน่นอน เราเป็นตัวแพ้เลยแต่ถ้าเกิดยกที่สามเราไปตั้งจังหวะแล้วต่อยปั้งปั้งปั้งดีเราเป็นตัวชนะแน่นอนเพราะว่าเราออกหมัดแม่นกว่าครับแล้วพอออกไปยกที่สามพี่เนทก็ทำแบบว่าได้ดีได้ดีเหมือนที่พี่เลี้ยงคิดแหละแต่สำหรับตัวผมนะผมก็มั่นใจมากหมดยกที่สามผมชูมือเลย ชนะแน่นอน ในสายตาผมนะผมชูมือว่าพี่เนทชนะแน่นอนนี่ครับกรรมการบอกผลคะแนนนี่ครับ My Mate Nate เป็นฝ่ายเอาชนะได้แต่ก่อนที่แต่ก่อนที่กรรมการจะบอกเป็นฝ่ายชนะ กรรมการพูดว่า มวยคู่นี้ผลการตัดสินชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับคือว่ากรรมการสองคนให้ชนะอีกกรรมการคนหนึ่งให้เสมอกรรมการพูดมาแบบนั้นผมก็มั่นใจว่ายังไงพี่เนทต้องชนะแต่ว่ามีความคิดในใจอีกอีกอีกคำตอบหนึ่งนะคือว่า ถึงว่า กรรมการมองอีกมุมหนึ่งก็เต็มที่ได้แค่เสมอพี่เนทไม่น่าจะแพ้อันนี้ความคิดในใจผมนะ พี่เนทไม่น่าจะแพ้เต็มที่คือ ฝั่งนู้นได้แค่เสมอ แล้วผลการตัดสินให้พี่เนทชนะก็ ตบมือครับเขาแบบว่าก็ตบมือให้ทั้งคู่แหละครับก็สู้กันได้มันมากๆครับโอเคครับก็นี่แหละครับก็ดีใจมากๆครับที่พี่เนททำในวันนี้คือว่าเขาตั้งใจมากคือว่าเขาทำเต็มที่ทั้งการทำงานคือมีระเบียบแล้วการซ้อมมวยเขาก็มีระเบียบก็สมกับการรอคอยที่ ได้รับชัยชนะวันนี้ครับก็โอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อีกไม่นานเนี่ยพี่เนทต่อยเสร็จแล้ว ไม่แน่นะผมอาจจะได้กลับมาต่อยใหม่ก็ได้นะก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย